อ่าขบวนที่สองแปดสามนะครับผมกรุงเทพปลายทางบ้านภูตะหลวงนะฮะ ก็ไปฉะเชิงเทราชลบุรีพัทยา บ้านภูตะหลวงนะครับขบวนนี้ รถจักรได้เป็นปู GEK นะฮะสี่ศูนย์หนึ่งหกหมายเลขนะครับ หกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาออกแล้วนะฮะ หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะฮะ อ่าอย่างที่ทุกคนทราบนะครับผมในตอนนี้นะฮะอ่าที่หัวลำโพงก็มีขบวนรถไฟชานเมืองรถไฟธรรมดาวิ่งอยู่นะครับ ก็บรรยากาศก็จะดูเงียบเหงาลงแค่นั้นเอง ไม่ได้ว่าปิดหรืออะไรนะฮะทุกคน สามารถมาขึ้นรถไฟชานเมืองได้เหมือนเดิมนะครับ ไปแล้วครับผมสองแปดสาม หกนาฬิกาห้าสิบหกนาที